มื้อนี้ก็ไปสารคามไปเว้าให้เจ้าคุณ เจ้าคณะจังหวัดเนี่ยมันพระไปสันต่างๆมี เฒ่าแก่น้อยน่ะนะสาหร่ายน่ะ จบเลยมันเป็นอาหารดิน่ะ บ้านนี้ก็ บัวหิมะน่ะ บัวหิมะก็ต้องเบรกแล้วอย่ามาเฮ็ดให้พระเด้ มันเป็นมั่นจีนเด้หัวคาผีครับ หัวทอขาผีมาฝานเป็นลูกเต๋าถวายพระพระก็เอาจนท้องไข่อ่องร้อง <laughs> นี่ผิดธรรมผิดวินัยเด้น่ะ ผิดเลยเด้น่ะลูกมันแบนลูกคุณก็เปิดแก้วซะถวายพระ ยังมาแรงเด้เนี่ย ผิดเด่นใยอาหารเสริมเด่นมาจากสวนจิรดาก็มีสวนภูพบฟ้านภู โครงการในหลวงเพิ่นเฮ็ดมีแต่ใยอาหารเด้น่ะ การเอาถวายพระพระก็นำละ บัว ถั่วอินทาน่ะนั่นน่ะมันก็บักถั่วดินครับ บักถั่วดินนั่นแล้วถั่วอินทา ขัวแล้วก็หอมกุ๊บพายำแตกพัวพาพัว มวยมันเฮ็ดแม่มันยากพาดิว่าแล้วด้วยมือน่ะมันสูนแห้งเลยเด้ ใส่ถุงมาเป็นกัด เป็นเข่งพุ่นเด้เขาขัวแล้วเรียบร้อยเด้ใส่ถุงใส่ถุง พาก็ยุบเอายุบเอาทั้งใส่ยามทั้งใส่ปากพัวพระพัวพระ เขาไปเบิ่งปัดอันนี้ยังเนี่ยหลวงปู่ว่ามันเป็นยาเห็นว่า หลวงปู่ไหนว่าเป็นยา หลวงปู่เป็นบ้าหรือเปล่านี่สนะ มันหลวงปู่ไหนหลวงปู่ที่มันพูดอยู่นี่แล้วมันเป็นบ้านี่สนะหลวงปู่ไหนจะมาแนะนำให้คนกินบักถั่วลิสงสนะ มันก็ถั่วลิสงหรือเดี๋ยวมันก็ยำหอมกุ๊บ ขัวใส่ อันขีดินทรายพุ่นแหละ บักถั่วดินแหม แต่ว่ามันเป็นถั่วอินทาเด้ดำๆน่ะมาจากที่บ่ นั่นล่ะ พาสันยังมาแรงเด้น่ะ เบิด <laughs> ไป